สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับตอนนี้มาที่ตลาดชอเจริญนะครับจะเป็นตลาดสดประจำอำเภอพลพิสัยบ้านเฮานะครับแล้วก็ เอ่อเมื่อนี้จะมาร้านเจ๊พรนะครับเราจะมา หาเนี่ยไปไว้เฮ็ดยำนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงวันหยุดยาวนะครับหลายๆคนอาจจะมีอ่าญาติพี่น้องมาหรือว่านี่มีลูกหลานมาเยี่ยมนะครับอ่ามีอาจจะมีปาร์ตี้ซุมแซวกันกะมาหาแนวไว้ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะนะครับเออเพื่อไว้ทอดไปกินแก้มนะครับพี่น้องอ่ะ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่ ร้านเจ๊พรนะครับ จ้าสวัสดีครับคุณพี่ <laughs> มาอ๋ออ่าเมื่ออันนี้นะครับ หมูยอกับ อ่าลูกชิ้นไก่เอออันนี้ผมมาผมมากินลูกชิ้นเพื่อนแน่นดีนะครับ
กินไก่วันนี้ไม่ได้ทำอ่ะ
นี่ อ๋อลูกชิ้นไก่หมดเอาหมูก็ได้ครับพี่
อุดร
จ้า นี่นะครับ อ้าวไม่แพงนะครับจะมีสูตร อันนี้หมูยออย่างดี นี่ ยี่สิบห้าบาทเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นถ้าเป็นขายปลีกอะชิ้นละสามสิบนะครับหรือว่าจะเป็นสี่ชิ้นร้อยอ่ะราคาส่งนะครับจะมีหมูอันนี้เป็นหมูล้วนเออแล้วมีเพิ่นมีพริกไทยดำอ่าพริกไทยดำกับแซ่บ เออก็เอาเอาพริกไทยดำเนาะเอาไว้ไปยำนี่พริกไทยดำหนึ่งนะครับแล้วก็เอา โอ้โอ้มันมีตีนไก่น้ำ นี่ขายำเราก็มีโลเท่าไหร่ครับนี่ มีขายำด้วย อ๋อแต่ว่าอันนี้นะเป็นแต่แซ่บ
หมูยอแผ่นก็มี
อ๋ออันนี้หมูยอแผ่น เอออันนี้ก็ยี่ห้อของเขาเองนะครับที่ว่าเพิ่งผลิตอยู่นี่เนาะนี่นะครับของดีของแซ่บเมืองพลพิสัยนะครับมานี่ได้หลายอย่างเลยครบเลยเนาะเพราะว่าวุ้นเส้นก็มี เห็ดเข็มทองเราก็มีอ๋อนี่นี่เห็ดเข็มทอง โอ้มีหลายอย่าง
แต่ใบนางก็มี
สบายนางก็มีสบายนางก็มีนะครับมีหลากหลายเนาะหรือว่า หาไม่ยากนะครับยังเข้ามุมใดก็ได้แล้วก็มาถามหาร้านเจพรนี่เป็นมันมีหลายอย่างนะครับ อืมอันนี้เป็น ไส้กรอกแหนม โอ้นี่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  หรือว่าช่วงออกพรรษานี่ที่ว่าผู้ใดอยากแบบว่ามีรายได้เนาะเอาไปค้าขายนี่ขายลูกชิ้นก็มาซื้ออยู่นี่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นมีไม้ไม้ลูกชิ้นมีไม้ลูกชิ้นไม้ปิ้งไก่มีน้ำจิ้มเรียบร้อยน้ำปลาแดกก็มีโอ้มาอยู่นี่ครบนะครับที่ร้านเจ๊พรนะครับนี่ อ่ามา นี่นอน <laughs> เอาก็เลือกของไปนำแต่ว่าได้นั้นหนึ่งอย่างแล้วก็เอาอ่าลูกชิ้นหมูครับครึ่งโลอ่าจ้ะ นี่ จะเป็นสองอย่างถ้านี่เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู อ๋อแต่อันนี้ถุงละครึ่งโลนะครับนี่ครึ่งโลเท่าไหร่นะครับพี่ ครึ่งโลสามสิบห้าบาทนะครับโลเจ็ดสิบเนาะแต่ลูกชิ้นเนื้อเพิ่นแซ่บแต่เราบ่ค่อยได้กินเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อแซ่บแซ่บอืมจ้ะสบายนางก็มีจ้านี่นะครับ จ้า แวะมาได้นะครับที่ร้านเจ๊พรนะครับนี่ตลาดชอเจริญนะครับ เอาได้ของจากร้านเจ๊พรแล้วแล้ววันนี้อยากกินของหวานนะครับ เออ แล้วเฮามาเมืองแบบมาเมืองอ่าเฉาก๊วยนี่ โอ้เฉาก๊วยเหลือเท่านี้พอดีนะครับ จ้าเอาเฉาก๊วยเอาเท่านี้ก็ได้ครับนี่เอาเราก็ไปใส่น้ำเชื่อมเอานะครับมันมีลูกจากน้ำเป็นถุง อันนี้ถุงเท่าไหร่นะครับนี่ ถุงละห้าสิบบาทนะครับ นี่ ของหวานเออเพื่อแบบว่ามีปาร์ตี้หรือว่าซื้อติดตู้เย็นไว้นะครับมันมีถุงน้อยถุงใหญ่ ถุงเล็กก็มีถุงเล็กก็ยี่สิบห้าบาท อืม อันนี้ลูกจากจ้ะลูกจาก ลูกชิปลูกชิป แล้วก็เอาเขาได้ เฉาก๊วยแหละอ่ะอันนี้ร้านของชำนะครับ จะมีทุกอย่างเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ จ้ายี่สิบบาทพอดีเอา ได้เอาติดตู้เย็นไว้ไปกิน ยี่สิบบาทนะคะขอบคุณนะครับ จ้า อ่ะได้หลายอย่าง นี่มันมีถั่วนะครับ มีถั่ว มีถั่วทั้งยังทอดและยังบ่ทอด ทอดแล้วนี่ผักกาดดอง มีทุกอย่าง โอ้นี่เส้นเส้นข้าวเปียกอันนี้แซ่บ นี่เส้นข้าวเปียก อ่า นี่ มีหลากหลายนะครับ หลากหลาย เอามาตลาดนี้ได้ครบทุกอย่างนะครับ อืม ตามตาม เออ ตามวิถีตามวิถีร้านของชำตลาดสดบ้านเฮานะครับอ่า หาเมืองอีหยังอีกเนาะจาก จากอย่างจากอย่าง อู้ไข่นี่ไข่ เข้ามาสวยแน่แต่ว่าแต่ก็จะมีร้านที่เพิ่นเปิดประจำตลอดเบิดมือนะครับ มาได้เลยเนาะ เพราะร้านค้าแบบนี้จะขายถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับเออจากสี่ห้าโมงแลงก่อนจะมืดไปแหละ เพิ่นก็จะขายอยู่นะครับพี่น้องก็มีผักมีอย่างก็ มาเมืองเอานะครับ เพื่อเพื่อแบบว่ามาสวยแน่เนาะออกมาซื้อของออกมาธนาคารออกมานั่นมานี่ก็มาแวะตลาดนะครับ เพื่อได้มีแนมไปไว้ใส่ตู้เย็นไว้ให้กินเนาะเพราะว่า ช่วงวันหยุดนี่นะครับเออการเฮ็ดกินเองก็ประหยัดดีอยู่บ้านซุมกันม่วนดี จ้ะ อันนี้นะครับ ได้ของละได้ของละ คนหลายคนแน่นวันนี้โอ้มีแต่ร้านได้ขายดีไหมนี่ จ้ะ นี่นะครับโตเกียวไส้แตก เออ จ้ะ เอายามมึงคนไปก่อนจ้ามานี่ คนหลายคนหลาย
มันมีหลายแบบสแตนเลสเก้าบาท
อ๋อ
อุ้ยสิ้นเนี่ยมันงามเถอะ
อ๋อ ของหล่นของหล่น <laughs> อ่า <laughs>
หุ่นเราพี่มันบาง
เออคนหลายคือปั่นมือมีบุญออกพรรษาแล้วคนหลาย ครับ เพราะตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับพี่น้องโอ้มากันเต็มคนยังบ่กลับคนยังลังมาหลาย ดีดีดีครับบ่ได้จังซี่โดดละเออ อืมเอามาก่อน อืม อืม เออเขาก็จะมาซื้อป่าไปใส่อ่างบัว อ่า อ๋อ
ฟังนะลูกเจ้าอันนี้มันบอกฟังเนี่ย
อ๋อ อืมอ้าว
อย่าไปอย่าไป
ไปแล้วลูกจะไปแล้ว
มานี่มานี่
เดี๋ยวไปเอา <coughs> อ่าอุปกรณ์มาตักก่อนนะครับ
นี่นี่นี่เบิ้งนู้นเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งเสือพูด เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องเสือพูดไหม น้องเสือพูดอ่ะ
<laughs> เด็กๆชอบ อ่าอยู่ที่ตลาดนัดมิตรภาพจุดผ่อนปลนชายแดนไทยลาวนะครับผมวิสัยป่าเงิมนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดให้คนลาวข้ามมานะครับด่านชายแดนไทยทั่วประเทศยังไม่เปิดนะครับ นี่ คนหลายนะครับเข้ามาเกือบเที่ยงแล้วก็ยังเต็มอยู่นะครับมื่อนี้เข้ามาหลายรอบเพราะว่าโอ้ย คนหลายคนหลายมันช่วงปลายเดือนน้ำนะกา จะเป็นช่วง นี่ สิ้นปลายเดือนแล้วก็ หลายคนก็ มาพักผ่อนนะครับกลับมาบ้าน ช่วงก่อนออกพรรษาก็มีนะครับนี่ เพราะว่า เด็กน้อยมากันเต็มเห็นคนหน้าใหม่ๆ เอาเอาพายางรอเมืองคนนะครับพี่น้องเออ
ปลวกมากินไม้หรือขึ้นบ้านเรือนของท่านอีกต่อไป อีกอย่างก็คือมดฆ่ามด สรรพคุณฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าเหลือบฆ่าไรฆ่าเหยียบฆ่าเหาแมลงสาบต่างๆเพียงแต่ท่าน
นี่ใกล้มือแล้วใกล้มือ เก้าสี่เก้าจากเพิ่นว่ามานี่งวดนี้เลขแม่ตะเคียนเก้าสี่เก้า เก้าเก้าก็บ่มีแล้วนะครับ โอ้ ตายตาย อ๋อ วันเสาร์กับของจะขายหลายนะครับคนของเต็มของเต็มอืมอ่า เออมีเพลงมวนๆให้ฟัง อืม สู้จ้าสู้สู้ อืม ว้าว อ๋อเราลองมวนอ่าครับอ้าว
รวยหรือจนให้ ใจรัก
อืมเออลองมวนลองมวน โอ้ทำแบบตู้ลำโพงเป็นนำโลกเอาสู้สู้
หาหญิงรักจริง
อืมมีตัวต่อ อ๋อเอาโลหนึ่งเนี่ยจ้าโอ้ มึงอะ โลเดียว อ๋อโอ้ยโทษครับ เลือกให้แน่อ๋อ เออ ยี่สิบบาท อ่า มีหลายอย่างนะครับเอาหาเมืองผลไม้ไปไว้กิน สี่สิบบาท